พระราชดำรัสพระราชทานเพื่อเชิญไปอ่านในพิธีการประชุมการสังคมสงเคราะห์แห่งชาติ ครั้งที่ 15 ณ โรงแรมแอนบาสซาเดอร์ วันพฤหัสบดีที่ 25 เมษายน 2539 ปัญหาสังคมนั้น ถ้าพิจารณาดูจะเห็นความจริงข้อหนึ่งว่าปัญหาทั้งปวงเกิดจากมนุษย์เอง มีมนุษย์เป็นการก่อปัญหา จึงไม่ก่อให้คนอื่นโดยตรงก็ก่อให้ตัวเอง แล้วทำให้เดือดร้อนไปถึงคนอื่น กลายเป็นปัญหาสังคม ปัญหาสังคมจึงมีมาคู่กับมนุษย์ แม้ปัจจุบันโลกเราจะมีวิวัฒนาการก้าวไปเพียงใดก็ตาม แต่ปัญหาต่างๆก็มิได้เปลี่ยนแปลงไป เพียงแต่มีตัวอย่างทั้งดีและไม่ดีปรากฏให้เห็นเด่นชัดมากกว่าแต่ก่อน ดังนั้นบุคคลผู้สามารถประคับประคองตัวให้อยู่ในสังคมได้อย่างเป็นสุข จึงต้องมีความเข้มแข็งอย่างยิ่งขึ้น ที่จะยึดมั่นปฏิบัติ นั้นตามแบบอย่างที่พิจารณารู้ชัดด้วยปัญหาและว่าเป็นทางแห่งความดีความเจริญ ไม่ปล่อยตัวปล่อยใจให้มัวหลงผิดไปทางเสื่อมเสีย พร้อมกันนั้นก็จะต้องมีสติกำกับอยู่ตลอดเวลา ที่จะไม่ให้ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติผิดพลาด ด้วยความประมาททั้งปวง เหตุนี้การแก้ไขปัญหาและพัฒนาสังคมนอกจากจะมุ่งสงเคราะห์ให้ในด้านฐานะความเป็นอยู่แล้ว จึงควรจะให้พัฒนาบุคคลในข้อใหญ่ด้วย ถ้าเพราะบุคคลซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของสังคมมีความเข้มแข็งและมีสติปัญญาที่พิจารณาเลือกเห็นสิ่งที่ควรและไม่ควรปฏิบัติ ปัญหาต่างๆในสังคมก็จะบรรเทาเบาบางลง และสังคมส่วนรวมย่อมมีโอกาสพัฒนาให้เจริญก้าวหน้าได้โดยไม่ยาก